ปลวกก็จะทำรัง บนต้นสะเดา ขนเอาดินขึ้นมาหุ้มต้นสะเดาไว้ ทำรังด้วยกินไปด้วย กะจะให้เป็นรังปลวก ส่งต้นสะเดา ฝนก็บอกถึงเวลาเขาจะตก ซะรังปลวกพังหมด พอดิน ที่ปลวกขน ขึ้นไปทำรังหุ้มต้นสะเดาร่วงลงมากอง ก็มีตัวอะไรไม่ได้มาอยู่ <laughs> มาเซ้งต่อจากดินปลวก ดิน รังปลวกนี่ มันจะเหนียวแล้วก็ละเอียด เย็นด้วย ไอ้เจ้าตัวพันนี้นี่ชอบ ขอแอบอยู่ด้วย ฝนตก มาหมาดๆเลยเนี่ย พอหยุดตกก็เดินมาดูก็ไม่เห็น <laughs> มาทำตัวมุบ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 อยู่นะ ไม่ต้อง ลงทุนลงแรงอ่ะ ขนดินขึ้นมาเองปลวกขนขึ้นมาให้พร้อมเสร็จ แค่ลงไปนอนแช่ เหมือนปลักควายในอดีต 40-50 ปีก่อน โผล่ขึ้นมาเห็นแต่ตา ที่ไม่ถูกดินหุ้ม ควายเขาชอบ หลบแมงหวี่ด้วย <laughs> นึกถึงภาพอดีตเก่าๆควายนอนปลัก เห็นแต่ลูกกระตาขาวๆทำตามุบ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 แบบนี้แหละ ปลวกพยายามขนดินขึ้นมาหุ้มต้นสะเดาเนี่ย 3-4 ครั้งแล้ว ขนขึ้นมาหุ้มทีไรฝนก็ตกซะ ดินก็ร่วงลงมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไอ้เจ้าตัวนี้มาอาศัยอยู่ด้วยได้ แต่สีสวย เปลือกต้นสะเดาที่โดนปลวกแทะ นะ มองเผินๆเหมือนต้นประดู่ มันไอ้สีออก เทาๆช้ำๆนี่ปลวกยังไม่ทันได้แทะ ดูแล้ว คงจะยั่วมากอะนะปลวก ถ้าเป็นคนคงจะท้าต่อยท้าตีกันแล้วกับฝนนะ เอาดินมาทำรังทีใดก็มา พังรังเขาหมดนะ ปลวกบางตัวยังติดอยู่ในขี้โคลนอยู่เลยนะ นั่นดิน จากรังปลวกทั้งนั้นนะคุณผู้ชมที่ร่วงลงมากองนะเพียรพยายามขนาดไหน แล้วเรามาดูกันว่าอะไรที่ว่านอนมุบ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 อยู่ในรังปลวกนะ
ฝนหยุดตกน้ำก็แห้งคุณผู้ชม ไอตัวที่มาดิ้นดุบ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 ก็หายไป แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มันมีร่องรอยด้วยอะนะ รอยเจาะดินลงไป ฟังเสียงเคาะนี่ เสียงก้องก้องทุ้มทุ้มกังวาน <laughs> มาดูกันซิไอตัวมุบมุบคืออะไร อะไร <laughs> ดูจมูกเขานั่น โอ้ไอที่มันมุบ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 นี่คือจมูกเหรอ เล็งดีๆว่ะ เดี๋ยวเถอะจอยจ้อย กำลังหลับเพลินเพลิน โอ้ ไอ้ที่ดินมุบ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 เวลาอยู่ในน้ำนี่ <laughs> โอ้ กำลังเพลินเพลินเลย ชอบใจจมูกเขาอะ จมูกมุบมุบนะ เดือดบล็อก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 เลย เฮ้เข้าใจแล้วไม่กวนแล้วนะโอ้ขอโทษ ก็เห็นทำเป็น ร่องรอยเนาะก็สงสัย โอเค ปิดรูให้ <laughs>